มาตามคำขอนะครับ baby กับเมนูบานอฟฟี่พายเริ่มต้นนะครับผมจะเอาคาราเมลบิสกิตเจ้าดังประมาณ
เนี่ย
สี่สิบ ชิ้นได้นะครับ มาปั่นให้ละเอียดเลย แล้วเราก็ใส่เนยเค็มครับ ห้าสิบ กรัมสูตรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ
อืม
แต่งๆเอาครับ แล้วก็นำไป freeze ประมาณ ยี่สิบ นาที ในโถผสมที่
ที
freeze ไว้ชั่วโมงหนึ่งวิปปิ้งครีมหนึ่งถ้วย icing sugar หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับตัววิปปิ้งครีมก็ต้องแช่เย็นไว้นะครับ
ตัว
ผมว่าตีครีมสดเนี่ยใช้มือง่ายกว่าครับ แล้วเราก็ control ได้ง่ายกว่า เมื่อกี้แอบใส่วานิลาหยดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เวลา สิบ นาทีก็เสร็จแล้วครับ Dulce de leche นมข้นหวานตุ๋นสไตล์อาร์เจนตินาใส่ลงไปครับผมตามด้วยกล้วยผมไม่หั่นเลยนะ แบบใส่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวครีมสดที่เราตีไว้ครับผม น่าทานมากเลย จะเอาไปแช่เย็นไว้ก่อนก็ได้นะ เสิร์ฟเย็นๆ ประมาณสักชั่วโมง สอง ชั่วโมง แล้วเราก็ใส่ shaved ช็อกโกแลตนะครับ ลงไปด้านบน อยากจะบอกเลยว่ามัน decadent มันอร่อยสุดๆเลยครับ baby รสชาติมันละมุนมาก ลองไปทำกันดูนะครับ Enjoy ครับ